In a hot summer.
ซัมเมอร์มันดีหรือมันโหด วันนี้เราจะได้รู้กัน
ก็ต้องดีแล้วปะแดดดีฟ้าสวยมีเป๊ปซี่เย็นๆแบบเนี้ย
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ชอบซัมเมอร์
ทำไม
ร้อนเหงื่อ
เราไม่ใช่ว่าจะมาเถียงกันเฉยๆ คือตอนนี้วันนี้เราจะมาดู MV ที่โคตรจะจึ้งและเดือดที่สุดในหน้าร้อนนี้
เฮ้ย
เป๊ปซี่เขาทำถึง เป็นการเอาท็อป T-Pop มา collab กันครั้งแรก คนแรกกูชื่อมานะแบงค์มึงนั่งร้องไห้เลย หน้าคล้ายกูทายมาใคร
วาย
ใครอ่ะใน T-Pop มาหรอ
มาเบล
ว้ายหน้าคล้ายมึงเลย
คนที่สองพูดไปอ่ะร้องไห้อีกแล้ว
เฮ้ย
หน้าคล้ายเพื่อนเลย
วาย
โจลิน
โจลิน
คนที่สามนี่อ่ะพูดก็พูด
พูดก็พูด
ปอเช่
ว้ายเมนชันเมนชัน
คนนี้ฉันเชื่อว่าทุกคนต้องกรี๊ดฮัลโหลวิกเตอร์เขาเอาสี่คนนี้จ้ะเขามาเจอกัน
อุ๊ยครั้งแรกเลยนะ
กับเพลงที่ชื่อว่าอะไรรู้ไหม หน้าร้อนไม่ใจร้าย LOVE HEAT เออ
มีวงเล็บไม่ด้วยนะ
เออ
อย่าลืมนะว่าใจร้ายหรือไม่ใจร้าย
ก็ต้องมารอดู
เออ
ใน MV
อุ้ยมาเบล
เลิศ
ตายเจอแต่คนน่าเบื่อ
ลูกสาวสวยมาก
ร้อนจนละลาย
อุ้ย
ว้าว
เอาอีกแล้วทำไมเป็นนี้ทุกทีที่
สวยมาก
ไม่ต้องชวนให้ออกไปไหนนะถือว่าขอเธอดูว่าหักไม่ต้องมาทำให้คนมันหาเธอ
สวยว่ะ
ใช้ชีวิตง่าย
หลานยายหลานยาย
คุณรถอะ
เปลี่ยนอารมณ์ดีๆให้คนนั้นกลายเป็น monster
สงกรานต์ปะว้าว
มันส่องมันทำให้ฉันนั้นคิดถึงวันที่เธอจากไปที่จะไว้กลาง summer heat
Hold my hand วันนี้ we are
มึงดูเท่โอ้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 
ว้าวแช่
เป็นพระเจ้า
ว้าวดูร้อนมาก
ร้อนจริง คือความรู้สึกของพวกเราปะ
ว้ายไอ้ชื่อเนี้ย
คือมันมีทั้งคนที่แบบทั้ง love ทั้ง hate ไง
เออใช่
ว้าวโอ้
ว้าว
แบบ ถือขวดเป๊ปซี่แบบแรปไปเลย
อุ้ยเดือดมากเลยอ่ะ ร้อนจริงร้อนจริงอ่ะ
โอ้
ว้าว
จะไม่ต้องทำเป็นเกลียดจริงๆก็คิดเหมือนกันฉันรู้
ว้าว แล้วแรปเปอร์3คนเลยปะ โอ้ดีอ่ะ
ว้าว
โอ้รสมากเลยอ่ะ
ถูกต้องมาก
ชุดสวยอ่ะ
ว้าว
ไว้ใจ
เลิศเลิศไม่เอาหรอกค่ะ เอาว่ะ
เอ้ย
ฉันให้ อู้
โอ้ชอบไปดูคนเนี้ย
ว้าว
คือดีมากอ่ะ
โอ้
มันซ่ามันซ่ามันซ่า
เฮ้ย คนลดอ่ะ
มันซ่าไงเมื่อกี้
LOVE HEAT หน้าร้อน
ไม่ใจร้าย
ไม่ใจร้ายเกลียดหน้าร้อนมีแต่คนใจร้าย
ใจร้าย
เออ
โคตรสุดยอด
<laughs> กินแบบเนียนๆ
วันนี้ดูจบแล้วจะให้มานั่ง recap เฉยๆไม่เอา
อ่า
ปกติเราจะมีเรื่อง best scene ใช่ไหม
อ่าฮะ
ฉันจะให้ทุกคน
อ่าฮะ
อ่ะหยิบมือถือขึ้นมาก่อนหยิบมือถือขึ้นมาก่อนอ่ะปุ๊บแล้วให้ทุกคนเข้าไป
อ่า
cap
เข้าไปแคบ
scene หรือฉากที่ทุกคนชอบและเป็นแบบประทับใจแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทายเองว่าใครชอบฉากไหน
อุ้ย ยากไปปะ
อ้าวหน้าร้อนมีคนใจร้าย
เออ
ถ้าสมมุติว่าฉันทายถูก
อ่าฮะ
อ่าฮะ
เจ้าของซีนนั้นต้องกินเป๊ปซี่หมดกระป๋อง
โอ้โห
อุ้ย
อันนี้เป็นการทำโทษหรือว่าเป็นการให้ความสดชื่นเออ่
ให้รางวัลเหรอแต ถ้าสมมติฉันทายผิด
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ฉันจะเป็นคนกินเป๊ปซี่หมดกระป๋องเอง
อ่ะภาพที่หนึ่ง
ขอดูภาพรวมก่อนภาพที่หนึ่งคือภาพนี้อีภาพถือเป๊ปซี่อ่ะอีเติ้ลแน่นอนเพราะว่าหนึ่ง ในเฟรมเป็นผู้ชาย
<laughs>
สองอีนี่เขาขายของโป๊เอาใจลูกค้า ขายของเก่งเอาใจลูกค้าเก่ง
ก็ถือขวดเป๊ปซี่แลบ
ก็เลยต้องเป็นถือของเป๊ปซี่แหละก็อีเติ้ล 100% ถอดภาพนี้ก่อนเลย
โอเคเดี๋ยวจะให้สมาชิกยกมือนะว่าเป็นภาพของใครนะ และภาพนี้ก็เป็นภาพของ1 2 3เติ้ลเอง
ดื่มค่ะ
เฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะ เอาแล้วนะคะมาค่ะ
บอกใครอ่ะ บอกลูกค้า
ชื่อเลย
บอกคนตัดต่อ
รูปนี้ถ้าให้วิเคราะห์เลยนะ
วิเคราะห์
ไม่พีคก็เฮงรูปเนี้ยมันมีความพิสดารกว่าคนปกติเขาเลือกกัน <laughs> เฮงสิ่งที่เฮงชอบคือปะ
อ่ะ
ไหนๆเขามา4 คนแล้วเขาก็ต้องครบหน่อย ในเฟรม
ค่ะ
คำตอบสุดท้ายคือเฮงค่ะเป็นคำตอบที่
มอบรางวัลก่อนเลย
หนึ่งสอง
ใครถ้าเป็นใครยกมือใช่ไหม
ใช่
5 4 3 2 1เห็นไหม เห็นไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
เห็นไหม
เขาเก่งมาก
ฉันมั่นใจว่าฉันทายถูกหมดด้วย เพราะฉันรู้จักเพื่อนฉันดีทุกคน อันเนี้ยไม่มั่นใจสองรูปเนี้ยมีความลังเลมาก
ให้ทั้งคู่ถือเป๊ปซี่เลย
ๆ
เรานับ1 ถึง 3ถ้าถูกก็คือแกะกินเลยนะถ้าผิดก็คือยื่นให้
เจมส์3 2 1
นี่
นี่
ขอบคุณค่ะ
อิจฉา
มันมีความร้อนแต่ว่าความมาเบลนั่งอยู่ตรงนี้มันรู้สึกว่ามันซาบซ่า มาให้อารมณ์นั้น
พีคล่ะทำไมเขาเป็นนั้น
หนูรู้สึกว่าโจลินสวย มีส่วนทรงองค์เอวของความเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโจลินเขาก็มีความเท่ด้วยไงก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยมันดูแบบมี charisma นะดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ภาพเนี้ยพี่ เราว่าเป็นพีคเลยนะเพราะว่าท่าเนี้ยมันคือแบบพีคเลย
ก็พูดได้ตอนเฉลยแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่พูดอ่ะโอเคสรุปแล้วจะเกลียดหรือจะรักหน้าร้อนแต่ถ้ามีเป๊ปซี่ก็ซ่ากันได้ค่ะ
แล้วทุกคนล่ะครับอยู่ทีมไหนกันคอมเมนต์มาเลย
เลือกให้ชัด #I hate summer with Pepsi
หรือ #I love summer with Pepsi
ขอให้เป๊ปซี่อยู่ในมือของทุกคนแล้วมาดูกันว่าหน้าร้อนเนี้ยมันร้ายจริงไหม
เย้
เต้นไหมเต้นไหมเต้นหน่อยไหมเต้นหน่อยไหม
เกลียดจังหน้าร้อนมีแต่คนใจร้ายจะบ้าตายเจอแต่คนน่าเบื่อทำใจเย็นก็ยังไม่พอเพราะใจมันร้อน